มหานครเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่อีกกว่า 1,200 นายเฝ้าระวังเหตุและสอดส่องดูแลความเรียบร้อยภายในพื้นที่ถนนสีลมนะครับหลังประเมินว่าการเล่นน้ำสงกรานต์วันสุดท้ายจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติจำนวนมากติดตามจากคุณบุษรินทร์ยิ่งเกียรติกุลครับรายงานสดจากถนนสีลมครับเชิญครับ
ค่ะคุณจตุรงค์คะขณะนี้ในช่วงบ่ายบริเวณถนนสีลมจะเห็นว่ามีปริมาณประชาชนและนักท่องเที่ยวทยอยเดินทางกันมาจำนวนมากแล้วนะคะซึ่งคาดว่าวันนี้จะมีประชาชนและนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นกว่าเมื่อวานนี้เนื่องจากเปิดให้เล่นเป็นวันสุดท้ายแล้วจึงมีมาตรการการรักษาความปลอดภัยและมีการเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่เป็นพิเศษค่ะ ประธานที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครบอกว่าเนื่องจากเมื่อวานนี้มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้ามาเล่นน้ำสงกรานต์ที่ถนนสีลมกว่าแสนคนทำให้กำลังเจ้าหน้าที่ในการสอดส่องดูแลจุดต่างๆอาจไม่ทั่วถึงนะคะจึงต้องมีการปรับแผนรักษาความปลอดภัยจากเมื่อวานนี้โดยขอกำลังสนับสนุนจากทหารตำรวจเพิ่มเติมค่ะ
คราวนี้เมื่อวานเนี่ยเราก็ได้พบว่ากำลังที่เราวางไว้เนี่ย ก็มีความพอดี จนกระทั่งบางจุดเนี่ยดูจะเป็นขาดไปปีนี้ก็ได้ปรับแผนใหม่เจ้าหน้าที่กองร้อยน้ำหวานของหน่วยปราบจราจรได้มาอยู่ตลอดเวลาช่วยดูแลนักท่องเที่ยวและสตรีที่เราขอตรวจค้นกระเป๋าเนี่ยทำงานจนทั้งเลิกเลยนะครับไม่ได้พักนั้นปีนี้เราวันนี้นี่ก็ได้จัดให้เจ้าหน้าที่ปรับเปลี่ยนกำลังกันขึ้นมาไม่ว่าจะสำนักงานเขต เทศกิจหรือว่าเทศกิจของเขตบางรักเองเราได้แบ่งกำลังกันครับแล้วตลอดระยะเวลาตลอดเส้นทางถนนสีลมเนี่ย จะมีเจ้าหน้าที่ของเขตเทศกิจนะของเขตทั้งหมดในกลุ่มกรุงเทพใต้อีก9เขตมาช่วยปฏิบัติการ
นายวัลลภยอมรับด้วยนะคะว่าการลดจำนวนวันเล่นน้ำเหลือเพียง2วันและไม่มีเวทีการแสดงคอนเสิร์ตภายในพื้นที่สีลมส่งผลให้คดีอาชญากรรมลดลงจากปีที่ผ่านมาเบื้องต้นพบเพียง18รายค่ะการแต่งกายโป๊เปลือยเพียง2รายซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้ตักเตือนและไม่ได้มีการจับกุมนอกจากนี้ยังได้รับความช่วยเหลือจากผู้ประกอบการ ความร่วมมือนะคะจากผู้ประกอบการในการงดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพราะว่าจากการทำความสะอาดในพื้นที่นั้นไม่พบกระป๋องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เลยค่ะส่วนกรณีของการใช้ปืนฉีดน้ำอนุโลมให้ใช้ปืนขนาดใหญ่ได้แล้วนะคะแต่ต้องไม่ใช่ลักษณะที่เป็นกระบอกสูบแรงดันสูงและขอให้เล่นน้ำด้วยความระมัดระวังค่ะ คุณจตุรงค์คะบริเวณคุณผู้ชมคะบริเวณด้านหลังของดิฉันนะคะก็คือการเพิ่มกำลังของเจ้าหน้าที่นะคะก่อนหน้านี้นะคะจะมีเพียงเจ้าหน้าที่เทศกิจที่ตรวจปืนเท่านั้นนะคะแต่สำหรับวันนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะที่มาแสดงสาธิตนะคะวิธีการนำมือถือนั้นเข้าไปไว้ในเสื้อนะคะก่อนที่จะเข้าไปเล่นน้ำบริเวณถนนสีลมเพื่อป้องกันการก่อเหตุจากมิจฉาชีพค่ะคุณจตุรงค์คะ
ขอบคุณครับคุณบุษรินทร์ครับ